ทิศสะดุ้งแล้วฮะ แสดงว่าร้อนเข้าที่แล้วทิศดุ้งตึ้ง สวัสดีครับ ลุงเตี้ย Channel การเดินทางที่ไม่สิ้นสุด วันนี้ลุงเตี้ยจะพาคุณผู้ชมอาสหายรักของลุงเตี้ยมาดูลุงเตี้ยอบไก่อบฟางนะครับไก่อบฟางไก่อบฟางนี้นะครับ ไก่ลมน้ำผึ้งนะครับอบสมุนไพรลมน้ำผึ้งนะชื่อชื่อไก่นะครับ ไก่อบน้ำผึ้งนะวันนี้จะลมลมด้วยน้ำผึ้งนะครับแต่ว่าตอนนี้ลุงเตี้ยจะเอา ไก่เสียบตูดก่อนนะครับ เสียบตูดไก่ เราจะเสียบ ไก่ใส่ ใส่ตูดครับน้ำอันนี้ลองน้ำจิ้มที่ดากไก่เนาะอันนี้อบไก่ไก่อบฟางสมุนไพรเด้อพี่น้องลมน้ำผึ้งนะครับไก่อบฟางสมุนไพรลมน้ำผึ้งนี่ไก่บ้านนะครับไก่บ้าน อ่าไม่ใช่ไก่ตลาดเนาะ เราก็จะใช้ฟางอบ นะครับอันนี้เสร็จแล้วผมจะเอาปี๊บครอบแล้วครับ นี่ อ่าสำบายดี เสร็จแล้วผมจะเอาปี๊บครอบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาฟางใส่แล้วทีนี้ เนาะ
อันนี้จะทอดเลยครับ
จะอบมาลูกอบฟาง
อบฟางไง
อบฟางไก่อบฟาง
เออเราเราเราจะทำไก่อบฟางกันครับ
อ่าเราทำไก่อบฟางกันวันนี้นะ อันนี้อบฟางไก่บ้านนะครับ อ่าสูตรลุงเตี้ยนะครับนี้อ่าไก่อบฟาง สมุนไพรลมน้ำผึ้งนะครับไก่อบฟางสมุนไพรลมน้ำผึ้ง เราก็จะมีน้ำผึ้งมาลมด้วยนะครับ อีกสัก ใกล้ๆจะสุกนะครับเดี๋ยวลุงเตี้ยจะ อ่าลมน้ำผึ้ง นะ อ๋อ ไฟอยู่ที่ไหนเอ่ยเอาไปแช็คมาที่ลูกบนบ้านตรงเตา กำลังเริ่มแล้วครับจุดไฟ อบไก่ไก่อบฟางครับผม
จุดข้างบนด้วยเหรอครับ จุดข้างบนด้วย เหรอ โอ้ดูดิ
กำลังสุมไฟอยู่ครับ กำลังอบอยู่ประมาณ ฟางขนาดนี้ก็ประมาณสักยี่สิบนาทีก็น่าจะได้เปิดออกมาลมน้ำผึ้ง เดี๋ยวประมาณยี่สิบนาทีนะครับเราจะเปิดออกมาลมน้ำผึ้งอีกทีหนึ่งครับผม ไป อุ่นๆแล้วครับ เอานี้ออกไปที่นี่ลูกถือเนี่ยโทรศัพท์ แสดงว่าร้อนเข้าที่แล้ว
ดำไปหมดเลย เอาไปให้หมดเลย
ฟางฟางไปเลยนะ
ครับพี่
แดงโล่เลยเห็นไหม
โอ้โห
แดงรอบข้างเลย
เนี่ยพ่อปังน่ะพ่อปังใส่ด้านผิด บอกโทรศัพท์อ่ะพ่อจับด้าน
แห้งเลยร้อนจัด ครับ
ทานเลยครับแซ่บ
ครับ
ไก่ อบสมุนไพรลมน้ำผึ้งครับ ตอนนี้กำลังลมน้ำผึ้งนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าใกล้จะค่ำแล้วล่ะ แต่ก็ยังลมน้ำผึ้งอยู่ครับผม ไก่อบลมน้ำผึ้งของลุงเตี้ยนะครับ หอมสมุนไพรมากครับพี่น้อง สหายรักครับอืมสักโบกนะ น้ำผึ้งแบบนี้นะโอ้ยหนอคักว่ะ
โอ้โหน่ากิน
น่ากินไหมลูก
แซ่บแบบนี้แซ่บมากแซ่บ
โอเคครับ ลมน้ำผึ้งเสร็จแล้ว เราก็จะอบไว้อีกแป๊บเดียว เนาะ อืม อบไว้ให้น้ำผึ้งเข้าเนื้อแป๊บนึงเท่านั้นเอง
ครับ
เดี๋ยวก็ได้แล้ว ครับผม
เข้าเนื้อคือ
เดี๋ยวเราจะไปชิมกันอีก อีกอีกพักหนึ่งนะครับอีกสักแป๊บเจอกันครับคุณผู้ชมอีกสักครู่เดียวครับ
เข้าเนื้อคือ
จะสุกแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะยกขึ้นไปแล้วเนาะไปชิมกันดูว่าอร่อยแค่ไหนไก่อบสมุนไพรลมน้ำผึ้ง นะครับของลุงเตี้ยนะครับคุณผู้ชมที่รักครับติดตามชมลุงเตี้ยนะครับทางเพจลุงเตี้ยนะฮะ
เฮ้ย
การเดินทางที่ไม่สิ้นสุด นะครับลองดูไก่อบฟาง สมุนไพรลมน้ำผึ้งลองดูครับ อันนั้นไม่ไม่ต้องใช้เลยฟาง อ่าคุณผู้ชมครับ ไก่ย่างอ่าไก่อบฟางเนาะไก่อบฟางสมุนไพรลมน้ำผึ้ง ของลุงเตี้ยก็สุก เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ลูกหลานกำลังจะชิม แล้วว่าอร่อยขนาดไหนนี่ฉ่ำน้ำผึ้งนะครับ
ฉ่ำเลยพี่ อมน้ำผึ้งฉ่ำเลย
อันนี้ สมุนไพรลมน้ำผึ้งเนาะไก่บ้านครับ
ครับพี่
เดี๋ยวลองชิมดูเนาะ ว่าจะอร่อยแค่ไหนน้องน้องเปิง อ้าวนี่ไง อ้าวเลยลูก อืมลองชิมดูดิ หวานแซ่บแค่ไหน ไก่อบน้ำผึ้งครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องของ อืมอร่อย
ใจเย็นรอก่อน
อ่า ฉ่ำเลยน้ำผึ้ง
อืม
พี่แบบไม่ลองมึงหรอแบบ สมุนไพรล้มน้ำเพิงพร้อมเถ่าเอ้ยจักโบกเนาะอือหือดูนี่ หนังนี่
พี่แบงค์ไปไหน
โอ้ฉ่ำจริงๆครับพี่
ใช่
คุณรู้พี่แดงไปไหน นะ พี่แบงค์ไปเตะบอล
เตะบอล
ไปเตะบอลที่สำนักงาน
อืมอือหือ บอกไม่ถูก
มากเลยครับ
แซ่บไหมลูก อร่อยไหม
อร่อยไหมครับ
แซ่บไหม แซ่บเนาะ
เข้มข้นไหมเข้มข้นไหมแบบคือเรากัดเข้าไปน้ำจิ้มไม่ต้องเลยเฮ้ มันพอดีอ่ะ
หวานน้ำผึ้งหวานหอม หอมสมุนไพร หวานรสน้ำผึ้งเรารวมน้ำผึ้งด้วย ครับผม คุณผู้ชมครับ สำหรับคลิป ไก่อบสมุนไพรรมน้ำผึ้งนะครับ ก็สุกเรียบร้อยแล้ว เด็กๆลูกหลานก็ชิมกันแล้วครับ อร่อย อร่อยนะลูกนะ
นี่กินได้ไหมครับ
หอมมาก กินได้ยังไม่ยังไม่ยังไม่เกรียมเรียนนี่เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
นะครับครับผมคุณผู้ชมครับ
แล้วอันนี้ล่ะครับ อันนี้ก็
สหายรักครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
อันนี้ก็เตรียมไว้ก่อน
จบลงแล้วนะครับ
ไอ้พวกนี้เตรียมไว้ก่อน
การอบไก่ นะไก่อบฟางของลุงเตี้ยนะครับ ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน สหายรักทุกท่านที่ติดตามลุงเตี้ย ให้กำลังใจลุงเตี้ยมาตลอดทุกคลิปนะครับ
ลุงเตี้ยครับ
ติดตามลุงเตี้ยได้ ทางเพจลุงเตี้ยนะครับ การเดินทางที่ไม่สิ้นสุด ลุงเตี้ย Channel วันนี้ขอขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ โอสุรสายครับสำบายดีสุภูสุคนครับผม สวัสดีครับ
ลุงเตี้ยครับ ตัดน่องให้หน่อย
เดี๋ยวที่ลูกอ่าอ่าอ่า
เนี่ยตัดตรงนั้น เนี่ยตรง
หอมไปหมด